แป๊บหนึ่งกำลัง ตกใจกับ Shopee งานเด้ง วันนี้เริ่มต้นจากจะลอง Shopee นะครับ กลับมาวิ่ง งาน ปกติก็อยู่แยกเจ้าพ่อเสือเนาะซอยสายหยุดถูกปะ ก็ส่งของ Lazada เสร็จก็จะวิ่งมาเติมน้ำมันปั๊มบางจาก เปิดออนไม่เด้ง วิ่งออกมา มันอาจจะสายแล้วด้วยก็ได้นะ ถ้าตามตามหลักความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้ากาแฟเนี่ย ถ้าแบบ มันสายเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณสัก แปดโมงอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่ม เริ่มไอ้นี่แล้ว เริ่มสั่งกาแฟกันใช่ป่ะ ก็เราแม่งเริ่มเก้าโมง พอเริ่มเก้าโมงเสร็จปั๊บ งานแม่ง งานแม่งไม่เด้งเป็นชั่วโมงอ่ะ นี่เกือบชั่วโมงอ่ะเนี่ย ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนี้เพิ่งได้งานวิ่งเข้ามาแยกเกษตร ดูดิงานไปไหน งานย้อนกลับ อ๋อ เนี่ยชาตามือ ชาตามือก็ยังเป็น ไอ้นี่อยู่ดี เป็น สินค้าหลักของ Shopee Food เลย ตั้งแต่เปิด ให้บริการมา เพราะว่า เราไปจอด Amazon ก็ไม่มี คิดดูว่า วนตั้งแต่ซอยสายหยุดออกมาใช่ปะ แล้วก็มา ที่ ตัวของ Amazon วนกลับไปวนมาแถวพันใหม่อะแหละ ก็ไม่มีงาน เนี่ย ก็เลยต้อง ลองวิ่งเข้ามาแยกเกษตร จริงๆแล้วอ่ะ ไม่อยากมาไกลขนาดนี้หรอก เพราะว่ากลางวันอ่ะ ต้องไปดูหลาน หลานไม่อยู่ที่ห้อง โอเค เดี๋ยวเฮียไปรับงานก่อน นี่ครับ เจอเข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้วิ่งนานรับน้องปะเจ็ดแก้ว แต่อันนี้ลูกค้าไม่ต้องชำระ ก็ นำไปส่งอาหารอย่างเดียวนะครับ กดนำทาง
ออฟฟิศอยู่พระรามสามใกล้ๆมองไอ้บริษัทหยัง
ทำไมช้าจังวะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ สี่จุดห้า กิโลนะครับ ในราคา สี่สิบสี่ บาท ก็ตกกิโลละสิบ บาท เพราะว่า Shopee ไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียม โอเค เดี๋ยว ไปส่งของก่อนนะครับ ออเดอร์ที่สองมาแล้วจ้า เมื่อกี้ส่งกรมฝนหลวงนะครับนี่ก็มอเกษตรนี่ในกรมนี่ก็สั่งเป็นประจำ Shopee ก็เลยวนกลับมาบริเวณ สะพานบางบัวเลยสะพานมานิดนึงนะครับมาจอดอยู่ตรง ตรงนี้น่าจะเป็น Notting Hill นะครับตรงข้ามราบสิบเอ็ด อะไรเด้งมาเอ่ยไปดูกัน ชาปักใต้เสนานิคมทุย อ้าว แล้วทำไมมันขึ้นชาปักใต้เสนานิคมวะ ไม่เข้าใจ มันอยู่ตรง มันอยู่ตรงข้ามกับ มันอยู่กับมันอยู่หน้านี่แหละหน้าศรีปทุมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับเราก็นึกว่าอยู่เสนานิคมนู้นเราอยู่ตรงนี้ตั้งไกลโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน ออเดอร์มาอีกแล้วนะครับส่งโรงพยาบาลเปาโลเกษตร โทรไป พูดเป็นคนใต้เลย อยู่สงขลา เบอร์เก่าไม่ได้เปลี่ยน ต้องส่งไอ้ไอ้ต้องส่งข้อความไปบอกว่ารบกวนแจ้งด้วยนะครับว่าให้ส่งที่ไหนนะครับ ถามก็ไม่ตอบ พอเราเดอะจริงๆอ่ะในในตัวของรายละเอียด Shopee มันมีบอกอยู่แล้วเพราะว่า ลูกค้าเขาพวกนี้เขาก็เคยสั่ง Shopee อยู่แล้วใช่ปะ เราก็ไปส่งบริเวณที่เขาบอกแหละ แต่ว่าเบอร์ที่ติดต่อไปอ่ะรบกวนหมายเหตุนิดนึงเนาะถ้าใช้เบอร์เก่าก็รบกวนเปลี่ยน โอเคงานใหม่มาแล้วเดี๋ยวมาดูกัน Chicken โอเค นานๆจะได้สาขานี้สักทีหนึ่งโอเคไปรับงานก่อนนะครับ <coughs> งานแรก ตั้งแต่ อ่าเริ่มอิน สิบเอ็ดโมงมาแล้วนะครับปตท.อร่อยดี นะครับไปส่งที่กองทัพไทย ถนนแจ้งวัฒนะนะครับพอดีอยู่ตรงปั๊มพอดี ไม่รู้จะไปไหนวันร้อนเออเปิดออโต้เสร็จไปไหนก็ไปช่างแม่ง นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปรอรับงานก่อนดีกว่า เมื่อกี้ช่วงบ่ายไอ้ช่วงเที่ยงกลับไปคอนโดมานะครับ พอดีหลานมาอยู่ด้วยก็ต้องไปจัดการข้าวหลานให้หลาน ช่วงนี้ก็ เอฟ ซี ดูแลตัวตัวเองกันดีๆนะครับโควิด สิบเก้า มันติดกันง่ายเหลือเกินโอไมครอนนะครับ นี่ได้งานที่หกแล้วนะครับเมื่อกี้ พอตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็ได้งาน Flash Coffee ที่เซ็นทรัลรามอินทรานะครับไปแจ้งวัฒนะ แล้วก็มาได้แมคโดนัลล์มาส่งซอยสายหยุดแถวๆแยกเจ้าพ่อเสือ นะครับแล้วนี้ก็เด้งมาใหม่แล้วนะครับ ไปรับฝั่งนู้นเลยนะครับ ซอยทหารอากาศ สองกิโลนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ อันเนี้ยลูกค้า ลูกค้าคนเมื่อกี้นะที่เฮียกดส่งงานไปแล้วเนี่ยถ่ายรูปเรียบร้อยปุ๊บ เขาส่งมากอบขอบคุณค่ะ โอเค มันยังส่งได้อีกสุดยอดเลย <coughs> ออเดอร์แรก <coughs> Amazon ครั้งแรกในวันนี้นะครับ ร้อนมาก พยายามจะวิ่ง Shopee เพราะว่าขี้เกียจกดงานแม่งร้อนไม่ไหว แม่งหาที่หลบกดงานก็ไม่ไหวร้อนชิบหาย ปวดหัว Shopee เนี่ยวิ่งวิ่งไปเหี้ยงานเด้งมากูก็รับ ไม่เด้งกูก็กลับบ้านไม่ไหวจริงแดดร้อน เพลียนะครับ นี่ไปส่งในเหมือนไปส่งใน ราบสิบเอ็ดเลยอะ เดี๋ยวต้องโทรถามก่อนว่าอยู่ตรงไหน น่าจะใช่อะดูแล้วอะ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นทหารเป็นกรมทหาร โอเคเดี๋ยวเฮียรองานก่อนนะครับ ได้เท็กซัสอีกแล้วครับเสนานิคม ห้าเก้าเก้าโอ้ย ไปส่งแล้วแถววิภาวดีรังสิตหกสิบ แถวนี้ก็เงียบเงียบก็ต้องโก่งเข้ามา เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนะครับ Shopee ครับห้าเก้าเก้าครับ ครับผม งานเอาตกใจเฮียรถมาจอดข้างหลัง งานหวานจ้านะครับรับที่ร้าน <coughs> พหลโยธินสี่สิบหกส่งฝั่งตรงข้ามอ๋อโอเคโอเคงานนี้สบาย ร้อนไม่ไหวนั่งกดงานแอปอื่นแม่งปวดหัว แค่นี้ใส่หมวกกันน็อกยังไม่ถอดนี่ยังปวดหัวเลยอ่ะเออร้อนชิบหาย โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ รอบนอกนี้ก็เงียบจริงๆนะเมื่อกี้ ส่งบางบัวเสร็จ ใช่ปะก็ คือไปซื้อของจะไปซื้อของที่โลตัสเล็กนิดเล็กๆน้อยๆที่ ดี ไอ วาย ก็ขึ้นไปซื้อนะก็สิบกว่านาทีนะก็ไม่เด้งลงมาแล้วก็ไม่เด้ง ก็เลยขับมาเรื่อยๆสุดท้ายเหมือนสุดท้ายก็ต้องวนเข้ามาแยกเกษตรเนี่ยมาถึงได้ข้าวมันไก่เจ๊อ้วน ไปส่งเซ็นทรัลลาดพร้าว ยังไง Shopee ก็ต้องแบบคือรอบนอกอ่ะก็ใช้ความอดทนพอสมควรแหละ แต่ว่าถ้าจะเอาให้มันแบบจริงๆจังๆอะเนาะก็ต้อง ก่อแก่ห้าง เข้าไปใน พื้นที่ชุมชนที่แออัดนะ ในเมืองประมาณนี้แหละถึงจะเอาอยู่ เนาะก็เปิดมาเท่าไหร่อ่ะน่าจะหกเดือนแล้วนะ Shopee อ่ะ ก็ยังเป็นแบบนี้สไตล์แบบนี้ตลอดเวลา โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ พอมันเริ่มห้าโมงปั๊บ Shopee เงียบทุกทีเลย กว่าจะได้เนี่ยห้าโมงกว่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะครึ่งอยู่แล้วเนี่ย แต่เอาหลุมเดียวพอนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็วิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งพักพัก มาได้แมคโดนัลล์ปั๊มเชลดูดูไปส่งในค่าย <laughs> ราชสิบเอ็ดอีกแล้วอะน่าจะอยู่ ตรงนี้เลยแน่ๆเดี๋ยวต้องโทรถามอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเฮียรับงานรับรอรับอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง สรุปยอดวันนี้นะครับ ก็ได้โบนัสมาหลุมเดียวนะครับทั้งหมดสิบสองรอบนะครับ ก็โบนัสแปดสิบบาทก็ยังดี นะครับเดี๋ยวมาดู ตัวของสรุปรายได้ก็ได้ห้าร้อยสิบหกบาทโบนัสอีกแปดสิบก็เป็นเกือบหกร้อยเนาะอ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของไทม์ไลน์ที่วิ่งกันดีกว่า นะครับวันนี้พยายามจะไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่วิ่งอยู่แถวนี้จริงๆเพราะว่า มันมีติดธุระจริงๆเพราะว่ามัน มันมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามานะครับยังไงทุกคนก็ดูแลเรื่อง การติดเชื้อให้ดีนะเพราะว่าเป็นขึ้นมาแล้วมันลำบากมันต้องแยกตัว ต้องกักตัวนู่นนี่นั่นนะครับพอดีช่วงกลางวันนะมีหลานมาอยู่กับเมียด้วยนะครับก็เลยต้อง ผลัดกันไปดูนะครับ แต่จริงๆแล้วเมียผมก็ทำงานที่บ้านแหละนะครับผมก็ต้องขับไปช่วยบ้านช่วงกลางวันก็เลยไม่อยากไปไหนไกล นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับถามว่างานเงียบไหมเงียบครับบอกเลยว่าถ้า Shopee ไม่ได้เกาะแกะห้างเนี่ยถือว่าเหนื่อยพอสมควร นะครับ ยังไงยังไงก็ต้องไปพึ่งห้างห้างใหญ่ นะครับในพื้นที่ชุมชนที่มีคนอยู่เยอะๆ ก็ยังต้องพึ่งต้องพึ่งอยู่ตรงนั้นจริงๆเพราะว่าไม่งั้นมัน มันบางช่วงนี้เงียบเป็นชั่วโมงอะนะเออ แบบเงียบจนท้ออ่ะเงียบเงียบจนกูอยากกดไลน์แมนอ่ะ เออ นะครับโอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังเนาะ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ